วันนี้มีโอกาสผ่านมาช่วงค่ำๆนะครับ ก็เลยมาเดินชม ตลาดร้านค้านะครับ ย่านบริเวณเซนจูรี่มูวี่พลาซ่ากันนะครับ เรามาดูว่าตลาดข้างเซนจูรี่ช่วงค่ำๆนะครับ เวลาประมาณเกือบๆสองทุ่มนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ ถัดมาจะเป็นสุกี้ทะเลนะครับ ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง ถัดไปจะเป็นร้านคล้ายๆ โจ๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีหมูทอดมีข้าวเหนียวนะครับ และมีข้าว ถัดไปจะเป็นร้านลอดช่องสิงคโปร์นะครับ ทางเดินจะค่อนข้างคับแคบนิดนึงนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านส้มตำนะครับ และก็จะเป็นร้านปิ้งย่างนะครับ เข้ามาอีกก็จะเป็นร้านขนมจีนนะครับ จะมีร้าน หมึกหมวยนะครับ ร้านหมึกหมวย ข้างหลังก็จะเป็นร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงครับ ครับ มีร้านขายหมูทอด ขายยำนะครับ ถัดไปด้านในจะเป็นร้านข้าวตามสั่งนะครับ แถวนี้อาจจะหาของกินไม่ยากนะครับ ข้างในจะมีบริเวณสำหรับพื้นที่นั่งด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านขายน้ำปั่นนะครับ เป็นร้านขายน้ำปั่น ก็สามารถเลือกได้เลยครับ เมนูมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสับปะรดส้มฝรั่ง แก้วมังกรนะครับ มีหมดเลย ครับ วันนี้อาจจะไม่คึกคักนะครับ เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ช่วงค่ำๆ ถ้าเป็นวันธรรมดาน่าจะคึกคักกว่านี้นะครับ มีร้านขายคอหมูย่างไส้ย่างนะครับ แล้วก็มีเอ่อคล้ายๆ ข้าวคลุกกะปินะครับ ข้าวคลุกกะปิ ครับ ไม้ละสิบบาท สามารถสแกนจ่ายได้นะครับ ของหวานก็มีนะครับ จะเป็นขนมโตเกียวนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านข้าวไก่อบนะครับ มีปลาแกะด้วยนะครับ กล่องละห้าสิบบาทนะครับ น่าทานตามคลิปเลยนะครับ ถัดมานิดนึงจะเป็นร้านยำนะครับ เลยไปก็จะเป็นร้านปลาหมึกย่างนะครับ เถิบมาเป็นร้านยำนะครับ ร้านลูกชิ้นนึ่งนะฮะ นี่อาจจะเป็นร้านหมูทอดนะฮะ มีตับด้วย น่าทานเลยครับ ขายเป็นขีดนะครับ มีทั้งตับและหมูนะครับ อันนี้อาจจะเป็นช่วงค่ำเขาอาจจะเลิกทยอยเลิกร้านกันแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับ อาจจะเดินไปดูด้านข้าง ข้างหน้าห้าง ข้างๆห้างนะครับ เส้นที่อยู่ติดกับทางรถไฟฟ้านะครับ ว่าจะมีอะไรขายบ้างนะครับ จะเป็นไก่ย่าง ก็จะเป็นไก่ จะเป็นเนื้อย่างหมูย่างนะครับ ฟิลก็เหมือนอยู่ที่เมียงดงนะครับ ข้าวเหนียวก็มีเช่นกันนะครับ ทางร้านขายก็อยู่ตรงทางลงบันไดเลื่อนรถไฟฟ้าเลยนะครับ อ่ะ เราจะพาไปดู night market กันต่อนะครับ จะเป็น night market Century นะครับ ก็มีอะไรขายกันบ้างนะครับ เริ่มจากร้านแรกนะครับ เป็นแจ่วบอง แล้วก็หมูย่างต่างๆนะครับ ร้านยำ ร้านข้าวไข่เจียวนะครับ ก็มี สามารถเลือกเครื่องได้นะครับ ตาม ตามใจชอบเลยนะครับ ของโปรดเลยครับ ยำปลาดุกฟูใหญ่มากครับ แล้วก็จะมีพวกน้ำพริกนะครับ ร้านนี้ขายกะเพรานะครับ ราดข้าว ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ไม่แพงนะฮะ จะเป็นกะเพรานะครับ น่าจะใส่กล่องนะครับ ใส่กล่อง กล่องละ ยี่สิบห้า นะครับ จะเป็นสุกี้นะครับ สุกี้โร มีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ บะหมี่ฮ่องกง เมนูนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ น่าทานไหมครับ เห็นแล้วเริ่มหิวแล้วครับ เห็นแล้วเริ่มหิว ถัดมาก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ น่าทานตามภาพเลยครับ ภาคนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่นนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสตรีทฟู้ดเกาหลีนะครับ พวกไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ ร้านยำร้านชาบูเสียบไม้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ กาแฟเขาตะลุนะครับ ราคาก็จะตามนี้เลยนะครับ โอ้อันนี้น่ากินมากเลยครับหมูสะเต๊ะนะครับ หมูสะเต๊ะก็มาเป็นมัดๆเลยนะครับ สิบเจ็ดไม้ยี่สิบสี่ไม้สามสิบไม้นะครับอันนี้ก็น่าทานมากเลยครับ โอ้ทางใหญ่ทางยาวเลยครับ หมูยอย่างนะครับหมูยอย่าง ฝั่งนี้ใกล้หมดแล้วนะครับขนมครกนะฮะ ถัดไปจะเป็นร้านของหวานนะครับ เป็นร้านบราวนี่นะฮะ น่าทานมาก แล้วก็ถัดมาจะเป็นร้านขายสลัดนะครับ เป็นโฮมเมดสลัดนะครับ เปาะเปี๊ยะก็มีนะครับ ของหวานน่าอร่อยไหมครับดูสิฮะ เป็นเค้กจิ๋วนะครับ ตอนนี้ร้านก็ทยอยปิดไปบ้างแล้วนะครับเนื่องจากเป็นวันธรรมดานะครับ แต่ก็ยังมีร้านค้าอยู่เยอะนะครับประมาณช่วงเกือบเกือบสองทุ่มนะครับ มีโต๊ะนั่งนะครับอันนี้เป็นร้านลูกชิ้นปลาปิดไปแล้วนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นร้านกะเพรานะครับ ร้านขายของก็มีนะครับมันเป็นพวกถุงเท้านะครับ จะเป็นร้านน้ำปั่นนะครับน้ำเย็น ทานเสร็จก็ขึ้นรถเมล์หรือขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านได้นะครับ นอกจากของกินแล้วของใช้ก็มีนะครับ จะเป็นพวกผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดเท้านะครับ แล้วก็เครื่องกระเบื้องนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นร้านขายข้าวเกรียบนะครับ ขายข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ น่าทานเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นร้านเสื้อนะครับ โอ๊ะอันนั้นคืออะไร น้ำร้านน้ำอะไรสักอย่าง น้ำหมี่พ่นไฟเออแปลกดี เป็นไข่มุกลาวานะครับ แก้วละสามสิบบาทนะครับ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสเล็กๆอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวมุมถนนรางน้ำนะครับ อ่ะเถิบมาดูจะดูร้านขายเครื่องดื่มกันนะครับ อ่านี่จะเป็นร้านเคบับนะครับ เคบับไก่ แล้วก็เคบับเนื้อนะครับ ร้านน่าจะใกล้หมดแล้ว นะฮะ ถัดไปเป็นร้านอะโวคาโดนะครับ เป็นน้ำปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ ถัดมาก็เป็นร้านผลไม้สีสดสวยนะครับ ราคาตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกต่างๆนะครับ ถัดมาน่าจะเป็นร้านจิ้มจุ่มหรือเปล่านะครับ บรรยากาศเหมือนเบียร์การ์เด้นเลยนะครับ แต่ว่าอากาศยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะเข้ากับฤดูกาลได้ดีนะครับ เป็นช่วง ธันวาคมแล้วนะครับ ร้านระยาหมูกระทะนะครับ โอ้ เขายกหมูกระทะขึ้นมา บนฟุตบาทเลยนะครับ เรามาดูเมนูกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นเมนูหมูกระทะนะครับ น่าจะเป็น feel บุฟเฟ่นะครับ เอหัวละเท่าไหร่ ราคาเขาจะขายเป็นชุดนะครับ ไม่ได้เป็นหัวเป็นบุฟเฟ่นะครับ บรรยากาศก็ได้อยู่นะครับ จะอยู่ติดกับเซนจูรี่นะครับ จะมีพ่อครัวนะครับ เชฟทำกันสดๆเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ ลมเย็นๆนะครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ก็อีกสักครู่คงจะอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์คงจะเย็นขึ้นนะครับ จะเป็นร้านระยาจิ้มจุ่มรางน้ำนะครับ ก็จะมีโต๊ะนั่งยาวไปถึงตรง ทางซอยรางน้ำเลยนะครับ ใครสนใจมาหาของกินนะครับ ก็มาเดินข้างๆเซนจูรี่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นลิทึมรางน้ำนะครับ ห้องละสิบล้านอัพนะครับ ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดไทยแลนด์นะครับ บรรยากาศก็ราวๆนี้เลยนะครับ บรรยากาศจริงสถานที่จริงนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นที่จอดรถของเซนจูรี่นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศซอยรางน้ำช่วงค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เลยมาหน่อยก็จะมีเซเว่นนะครับ มีข้าวหลาม มีผลไม้ขายนะครับ มีของหาบนะครับ มีฝรั่งนะครับ มีปลาเผานะครับ และขนมโตเกียว ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe กันได้นะครับ สวัสดีครับ